สวัสดีครับ คลิปนี้ก็สิมาบอกวิธีการรักษาคนที่เป็นหอบหืดนะครับ หอบหืดเรื้อรังเศร้าว่าเป็นพ้นแต่ยาใจที่ขาดตาย เอามาลองเบิงบาทเนี่ย สูตรนี้เป็นสูตรที่ผมเคยลงมาแล้ว บางคนก็ว่าโอ้ยเลอะเทอะเออบอกตรงๆเลยบ่ได้เสียเงินให้ผมเพราะบาทพากันไปเฮ็ดกินเอาอยากเศร้าอยากหายก็ลองเบิงแต่อันนี้พิสูจน์มาแล้วว่าหายเฮ็ดมาแล้วว่าหายครับเอาสูตรแรก คนที่เป็นเรื้อรังนะครับเรื้อรังเดี๋ยวก็พ่นยาถือควันไฟถือควันธูปถือควันสารพัดควันอะทุกอย่างทุกควันแล้วก็หอบบักใหญ่บักโตได้เข้าโรงพยาบาลใจสิขาดตายพุ่นละอ้าววิธีการรักษาบาดนี่หนึ่งให้หาบักหอยจูบหอยขมอ่าภาษาไทยก็ว่าหอยขมบ้านผมก็ว่าหอยจูบหนึ่งกิโลหาได้วันจันทร์เด้อวันจันทร์มันมีสูตรของมันวันจันทร์หาได้วันจันทร์อืมหาได้วันจันทร์เจ้าสิหาเอาก็ได้เจ้าสิซื้อก็แล้วแต่ให้ได้หนึ่งกิโลต้องการหนึ่งกิโลก่อนเสร็จเรียบร้อยแล้วเอามาเฮ็ดกินวันอังคารเฮ็ดกินวันอังคารคือการต้มกินกับจงกับแจ่วกับน้ำจิ้มว่ากันไปแต่บ่ต้องการห้ามแกงห้ามอ่อมเด็ดขาดห้ามตอกโดกตอกดากมันออกอ่าให้ต้มกินกินกับแจ่วกินกับน้ำพริกหยังก็ว่ากันไปละให้เจ้ากินผู้เดียวเลยคนที่ป่วยกินผู้เดียวหนึ่งกิโลให้หมดภายในคาบมือหนึ่งเฮ็ดกินยามมื้อเช้าก็ให้หมดยามมื้อเช้าอย่าให้เหลือฮอดยามเที่ยงเฮ็ดกินยามเที่ยงก็ให้กินหมดยามเที่ยงอย่าไปเหลือฮอดยามบ่ายยามแลงหนึ่งกิโลคันอยากเศร้าคันอยากหายก็กินตามนั้นหนึ่งกิโลบ่ได้กินเปลือกมันดอกกินแต่ตอนมันกินแต่เนื้อมันเอาครั้งที่สองครั้งที่หนึ่งผ่านไปแล้วครั้งที่สองหาได้วันศุกร์นะให้กินวันเสาร์ทำกินวันเสาร์เฮ็ดกินคือกันกับเฮ็ดวันจันทร์นั่นแหละคือเฮาก็ต้มเฮาก็ต้มกินแล้วก็เฮาก็จิ้มกับน้ำพงน้ำพริกก็ว่ากันไปหนึ่งกิโลกินเวลาใดก็ได้แต่ว่าต้องให้หมดเวลานั้นทำกินเช้าให้หมดเช้าอย่าให้เหลืออย่าให้ทิ่มนั่นแหละครับครั้งที่สองครั้งที่สามหนึ่งกิโลอีกหาวันจันทร์ได้กินวันอังคารเฮ็ดกินวันอังคารกลับมาวนมาสูตรเดิมหนึ่งกิโลคือกันเฮ็ดกินคือกันตามเดียวกันบัดอันเดียวกันคือกันบัดทุกอย่างนะครับพอกินครบสามเวลานี้แล้วต่อไปครั้งที่สี่ครั้งที่สี่เนี่ยครึ่งกิโลนะห้าขีดห้าขีด อ่าหามื้อใดก็ได้ได้มื้อใดก็ได้เฮ็ดกินมื้อใดก็ได้บ่ได้เกี่ยวบัดเนี่ยบ่ได้เกี่ยวแต่ว่ามีข้อแม้อย่างเดียวคือว่าต้องกินหมดภายในหนึ่งวันคือมื้อนั้นน่ะเจ้าเฮ็ดกินเฮ็ดยามมื้อเช้าเจ้าสิกินฮอดแลงฮอดสามทุ่มก็เรื่องของเจ้าแต่ว่าอย่าให้มันข้ามมื้อข้ามคืนตอนนั้นล่ะครึ่งกิโล อ่านั่นล่ะให้กินครั้งที่สี่ที่ห้าที่หกไปเฮาก็สังเกตตัวเจ้าของเบิ่งนะครับสังเกตตัวเจ้าของเบิ่งว่าอาการดีขึ้นบ่อาการเป็นจังไดให้สังเกตเบิ่งเฮ็ดด้วยความศรัทธาเฮ็ดด้วยความจริงใจเฮ็ดด้วยความที่ว่าเจ้าของอยากหายเดี๋ยวมันก็หายครับอันนี้พิสูจน์มาแล้วอันนี้บอกมาแล้วตอนผมลงคลิปใหม่ๆช่วงนั้นน่ะผมเพิ่งเป็นอัมพฤกษ์เพิ่งเพิ่งดีขึ้นมันก็เลยปากบ่เป็นบัดทีตอนนี้เริ่มปากกล้าขาแข็งเริ่มเก่งแล้วเริ่มปากเป็นเริ่มด่าเป็นบางคนก็ว่าห้วยเลอะเทอะเออภาษาอังกฤษบักหอยซื่อๆมันคือจังสิหายบัดหมอเขามียาอยู่น่ะคือว่าหายอ้าวแม่นแล้วนั่นหมอเนาะสูงหูจักบ่นั่นน่ะสเตียรอยด์เขาพ่นให้สูน่ะพ่นไปพ่นมาได้หลายจังน้อยก็เป็นโรคตับตายอันนี้สูตรของไผของมันมันมีเคล็ดลับของมันเออบ่ต้องมาแม่มดอกบ่ต้องมานั่นคันบ่บ่มักผ่านบ่ต้องมาสนใจเออบ่ได้เสียเงินให้ข่อยพอบาทพากันเฮ็ดกินเอาอยากเศร้าเด้อเดี๋ยวมันนี่สูตรของเด็กน้อยเดี๋ยวเฮ็ดคลิปอีกเทื่อที่สองลงคลิปอีกกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้นำแน่เพื่อเป็นกำลังใจบ่ได้เงินนำพอบาทดอกแต่ว่าต้องการแค่ความขอบคุณเท่านั้นล่ะครับคันคันว่าสงสัยอิหยังกะโทรมาศูนย์ แปด แปด หก หก สอง สาม ห้า เก้า สามหมอโชติหมอช่างโชติเป็นสร้างแต่ว่าเขาเอิ้นว่าหมอซื่อๆก็เลยหมอนำเขาแต่หมอแค้นก็ว่าหมอแค้นเนาะหมอลำก็ยังหมอลำเนาะเออบ่มีมหาวิทยาลัยเด้อล่ะหมอลำเขาก็ลำนำบ้านเขาก็เป็นหมอลำหมอดูก็มีหมอดูอันนี้ก็หมอช่างโชติว่าซั่นว่าเอาตามนี้นะครับเด้อสวัสดีครับมือยกขึ้นไหมว่าได้ดอกเนี่ยเพราะว่าเป็นอัมพฤกษ์